สิบ สัญญาณว่าคุณกำลังจนลงทุกวันโดยไม่รู้ตัว ลองจินตนาการดูสิครับ คุณตื่นเช้ามาออกไปทำงานหนัก แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน กลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า พอได้เงินเดือนมาก็จ่ายบิล จ่ายหนี้ ค่ากิน ค่าใช้ จนเกือบไม่เหลือ แล้วต้องวนซ้ำไปแบบนี้ทุกเดือน บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าเงินไม่พอเพราะรายได้อย่างน้อย แต่จริง ๆ แล้วปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่รายได้เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่พฤติกรรมบางอย่าง ที่คุณทำโดยไม่รู้ตัว แล้วมันกำลังกัดกินฐานะทางการเงินให้เล็กลงทุกวัน วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จัก สิบ สัญญาณอันตราย ที่บอกว่าคุณกำลังจนลงเรื่อยๆ ถ้าฟังแล้วพบว่ามีสัก สามถึงสี่ ข้อขึ้นไป รีบปรับเปลี่ยนทันที เพราะนี่คือสัญญาณเตือนล่วงหน้า ที่บอกว่าอนาคตทางการเงินของคุณอาจพังถ้าไม่เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง. ใช้เงินเร็วกว่าได้เงิน ความจริงที่คนส่วนใหญ่เจอ คุณเคยเป็นไหม เงินเดือนเพิ่งออก วันที่หนึ่งถึงสาม ยังใช้ชีวิตหรูหรา ซื้อของที่อยากได้ กินอาหารร้านโปรด แต่พอถึงวันที่ สิบ เงินในบัญชีเริ่มหายไปครึ่งหนึ่ง พอถึงวันที่ ยี่สิบ เริ่มกังวล และเมื่อถึงสิ้นเดือนต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้ หรือไม่ก็ใช้หนี้บัตรเครดิตล่วงหน้า นี่คือสัญญาณแรกที่ทำให้คนจนลงทุกวันโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณกำลังใช้เงินเร็วกว่าที่หาได้ สอง. ไม่มีเงินเก็บสำรอง ทำไมเงินสำรองฉุกเฉินคือหัวใจของการอยู่รอด หลายคนทำงานได้เงินมาก็ใช้หมดไปกับค่าใช้จ่ายประจำวัน ซื้อของที่อยากได้หรือจ่ายหนี้เก่าๆ จนลืมไปว่า ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดคิด คุณอาจถูกเลิกจ้างกระทันหัน รถเสียต้องซ่อมหลายหมื่น คนในครอบครัวเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บสำรอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ต้องกู้หนี้เพิ่มทันที และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้หลายคนจนลงเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ภาพชีวิตจริง สมมุติว่าคุณบีทำงานบริษัทเล็กๆ เงินเดือน สองหมื่น บาท เธอใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน ไม่มีเงินเหลือออมเลย วันหนึ่งบริษัทประกาศปิดกิจการ เธอไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่บาทเดียว ในหนึ่งเดือนถัดมา เธอต้องกู้เงินบัตรเครดิต หมื่น บาทเพื่อเลี้ยงชีพ และกว่าจะหางานใหม่ได้ต้องใช้เวลา สาม เดือน เท่ากับหนี้สะสม สามหมื่น บาททันที นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความเสี่ยงของการไม่มีเงินสำรอง กฎเหล็กของกองทุนฉุกเฉิน ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินทั่วโลกแนะนำตรงกันว่า ควรมีเงินสดสำรองอย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย เช่น ถ้าคุณใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ควรมีเงินสำรองอย่างน้อย สี่หมื่นห้าพัน บาท ถึง เก้าหมื่น บาท เพราะนี่คือกันชนที่ทำให้คุณอยู่รอดได้ แม้เกิดเหตุไม่คาดฝัน สาม หนี้มากกว่าทรัพย์สิน ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ คุณรู้ไหมว่า คนไทยจำนวนมากทำงานเพื่อใช้หนี้มากกว่าทำงานเพื่อสร้างอนาคต เพราะรายได้ที่หามาเกินครึ่ง ต้องเอาไปผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนรถ ผ่อนมือถือ และผ่อนทุกอย่างที่โฆษณาบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนสบาย ลองถามตัวเองดูสิครับ ถ้าคุณหยุดทำงานวันนี้ คุณยังมีทรัพย์สินเหลือไหม หรือมีแต่หนี้สินที่ต้องจ่ายต่อ ถ้าคำตอบคือ มีแต่หนี้ แสดงว่านี่คือสัญญาณชัดเจนว่าคุณกำลังจนลงทุกวัน ความต่างของหนี้ดีและหนี้เสีย ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าหนี้มีสองแบบ หนี้ดีคือหนี้ที่ทำให้คุณมีโอกาสสร้างรายได้ หรือเพิ่มมูลค่าในอนาคต เช่น กู้เงินซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัย หรือปล่อยเช่า กู้เพื่อการศึกษา เพิ่มทักษะ เพิ่มรายได้ในอนาคต กู้เงินลงทุนธุรกิจที่คำนวณแล้วมีโอกาสสร้างกำไร หนี้เสีย คือหนี้ที่สร้างภาระโดยไม่มีโอกาสสร้างรายได้กลับมา เช่น หนี้บัตรเครดิตจากการซื้อของฟุ่มเฟือย ผ่อนมือถือรุ่นใหม่ทุกปี กู้ยืมเพื่อเที่ยวหรู กินหรู ข้อแตกต่างสำคัญ หนี้ดีทำให้ทรัพย์สินคุณเพิ่มขึ้น แต่หนี้เสียทำให้ทรัพย์สินคุณหายไป ทำไมการมีหนี้มากกว่าทรัพย์สินคือหายนะ ดอกเบี้ยทบต้นทำให้จนเร็วขึ้น หนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ยเฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าคุณมีหนี้ หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยเดือนละเกือบ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท นั่นหมายถึงว่าเงินที่จ่ายไม่ได้ลดต้น แต่เพิ่มหนี้ รายได้อนาคตถูกล็อกไว้แล้ว ทำงานเดือนหน้าก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้เดือนก่อน หมายความว่าคุณทำงานเพื่อเจ้าหนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเอง โอกาสการลงทุนหายไป แทนที่จะเอาเงินไปลงทุนสร้างผลตอบแทน คุณกลับต้องเอาไปโปะหนี้ทุกเดือน คุณไม่มีวันรวยได้ ถ้าคุณยังทำงานเพื่อจ่ายหนี้แทนที่จะทำงานเพื่อตัวเอง ดังนั้นถ้าวันนี้คุณพบว่าหนี้ของคุณมากกว่าทรัพย์สิน รีบปรับพฤติกรรมและวางแผนปลดหนี้ เพราะนี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่าคุณกำลังจนลงทุกวัน สี่ ไม่เคยลงทุน ทำไมการไม่ลงทุนทำให้คุณจนลงทุกวัน หลายคนคิดว่าแค่เก็บเงินก็พอแล้ว แต่ในความจริงนั้น เงินที่เก็บโดยไม่ลงทุนกำลังถูกเงินเฟ้อลดค่าลงเรื่อยๆ สมมุติคุณเก็บเงินสดไว้ หนึ่งแสน บาทในบัญชีออมทรัพย์ ที่ให้ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่เงินเฟ้อเฉลี่ยของไทยอยู่ราวๆ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี สิบ ปีต่อมา เงินคุณยังคง หนึ่งแสน บาท บวกดอกเบี้ยเล็กน้อย แต่มูลค่าซื้อของจริง ๆ หายไปกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือ คุณมีเงินเท่าเดิมแต่ซื้อของได้น้อยลง และนั่นหมายความว่าคุณจนลงเงียบๆโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างชีวิตจริง คุณ เอ เก็บเงินสดไว้ สองแสน บาทโดยไม่กล้าลงทุนใด ๆ เพราะกลัวขาดทุน สิบ ปีต่อมา ราคาบ้าน ค่าอาหาร และค่าครองชีพสูงขึ้นกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์เงิน สองแสน บาทนั้นแทบไม่พอใช้กับค่าใช้จ่ายฉุกเฉินใหญ่ ๆ เลย ตรงข้ามกับคุณ บี ที่เก็บเงินเดือนละ สามพัน บาท ลงทุนแบบ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging ในกองทุนหุ้นเฉลี่ยผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี สิบ ปีผ่านไปคุณ บี มีเงินกว่า ห้าแสนสี่หมื่น บาท ขณะที่คุณ เอ ยังมีเงิน สองแสน บาทเดิม นี่คือความแตกต่างระหว่างเก็บเงินอย่างเดียวกับลงทุนให้เงินทำงาน การไม่ลงทุนก็เหมือนการถอยหลัง เพราะในขณะที่ค่าครองชีพเดินหน้า แต่เงินคุณยังหยุดอยู่ที่เดิม ถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยลงทุนเลย ให้เริ่มเล็กๆ ตั้งแต่เดือนนี้ เพราะเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในการลงทุน ห้า ใช้ชีวิตแข่งกับคนอื่น โรคเปรียบเทียบที่กัดกินการเงิน คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเวลาเห็นเพื่อนซื้อรถใหม่ เราก็อยากได้บ้าง เห็นเพื่อนเช็คอินร้านอาหารหรู เราก็อยากลองเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การใช้ชีวิตแข่งกับคนอื่น ปัญหาคือชีวิตแต่ละคนมีรายได้และภาระต่างกัน แต่เรากลับพยายามใช้เงินให้เหมือนคนอื่น สุดท้ายคือใช้เกินฐานะของตัวเอง และค่อยๆ จนลงโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างชีวิตจริง คุณดามีรายได้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ในกลุ่มเพื่อนมีคนขับรถยุโรป ใช้กระเป๋าแบรนด์เนม กินร้านหรูทุกสัปดาห์ เพื่อไม่ให้ตัวเองดูจนกว่าเพื่อน คุณดาตัดสินใจผ่อนรถเก๋ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน และรูดบัตรซื้อกระเป๋า สามหมื่นห้าพัน บาทแบบผ่อน สิบ เดือน ผลคือรายได้หายไปเกือบครึ่งกับการผ่อนของที่ไม่จำเป็น ทำให้เงินเก็บเท่ากับศูนย์ และกลายเป็นหนี้เพิ่ม วิธีคิดใหม่ แทนที่จะถามว่า คนอื่นจะมองเราอย่างไร ให้ถามว่า สิ่งนี้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงไหม รถแพงๆ ไม่ได้ทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นเสมอไป แต่หนี้ที่เพิ่มขึ้นแน่นอน กระเป๋าแบรนด์หรูไม่ได้ทำให้เรามีคุณค่ามากขึ้น แต่เงินที่หายไปทำให้โอกาสลงทุนหายไปด้วย คนรวยจริงไม่ได้รวยเพราะของที่ถือ แต่รวยเพราะเขาไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร ถ้าวันนี้คุณยังใช้ชีวิตแข่งกับคนอื่น นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังจนลงเงียบๆทุกวัน หก ไม่วางแผนเกษียณ ความจริงที่หลายคนหลีกเลี่ยงจะคิด ในวัยทำงานส่วนใหญ่เรามักคิดว่าเกษียณยังอีกไกล จึงใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน กิน ใช้ เที่ยว โดยไม่ได้วางแผนว่า เมื่อถึงวันที่เราหยุดทำงาน รายได้จะมาจากไหน แต่ความจริงคือ วันเกษียณไม่เคยรอใคร ยิ่งเราเริ่มช้า เวลาก็ยิ่งน้อยลง และเมื่อถึงเวลานั้น หากไม่มีเงินเก็บพอ คุณจะต้องทำงานต่อแม้ร่างกายไม่พร้อม นี่คือสัญญาณใหญ่ที่ทำให้คนจนลงทุกวันแบบไม่รู้ตัว เพราะคุณกำลังเดินเข้าสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงทางการเงิน ตัวอย่างชีวิตจริง คุณลุงสมชายอายุ หกสิบสอง ปี เคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมาตลอด สามสิบ ปี รายได้ประจำเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ไม่เคยวางแผนเกษียณเลย คิดเพียงว่ายังทำงานไหวอยู่ พอถึงอายุเกษียณ บริษัทเลิกจ้างทันที เงินชดเชยไม่กี่แสนก็หมดไปในไม่กี่ปี เพราะต้องใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่าครองชีพ สุดท้ายต้องกลับมาขายของเล็กๆที่ตลาดเพื่อประทังชีวิต ทั้งที่อายุเกิน หกสิบ แล้ว ทำไมการไม่วางแผนเกษียณคือหายนะ ขาดรายได้ในช่วงที่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายหลักของวัยเกษียณคือสุขภาพ และมักแพงขึ้นทุกปี พึ่งพาลูกหลานมากเกินไป ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บพอ คุณจะกลายเป็นภาระคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ เสียอิสรภาพในบั้นปลายชีวิต อยากใช้ชีวิตอย่างไรก็ทำไม่ได้ เพราะเงินไม่พอ เกษียณไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือวันที่เราหยุดทำงาน แล้วเงินยังต้องทำงานต่อแทนเรา ถ้าคุณยังไม่ได้วางแผนเกษียณ นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังเดินไปสู่ความจนในบั้นปลายชีวิต เจ็ด ไม่เรียนรู้เพิ่ม เมื่อรายได้หยุดนิ่ง แต่ค่าครองชีพไม่เคยหยุด คุณเคยเจอไหม ทำงานที่เดิมมา ห้าถึงสิบ ปี เงินเดือนเพิ่มขึ้นนิดเดียว แต่ค่าของกิน ค่าครองชีพ ค่าเดินทางเพิ่มขึ้นทุกปี สุดท้ายรายได้แท้จริงของคุณกลับลดลง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราไม่พัฒนาตัวเอง ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รายได้หยุดนิ่ง แต่ค่าใช้จ่ายเดินหน้าไม่หยุด ผลคือคุณจนลงเรื่อยๆ ตัวอย่างชีวิตจริง คุณเก่งทำงานออฟฟิศเป็นพนักงานฝ่ายเอกสารมานาน สิบสอง ปี เงินเดือนเริ่มแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปัจจุบันเพิ่มมาเป็น สองหมื่นสองพัน บาท แต่ระหว่าง สิบสอง ปีนี้ ราคาข้าวจากจานละ สามสิบ บาท ขึ้นมาเป็น ห้าสิบ บาท ค่าเช่าห้องจาก สามพัน บาท ขึ้นมา ห้าพัน บาท น้ำมัน ค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาล สูงขึ้นหมด ผลลัพธ์คือแม้เงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่กำลังซื้อจริงๆของเขากลับลดลง เพราะเขาไม่เคยเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะทำให้ก้าวหน้า หรือเปลี่ยนงานเพื่อรายได้ที่ดีกว่า ทำไมการไม่เรียนรู้คือสัญญาณจนลง โลกเปลี่ยนเร็ว แต่คุณหยุดอยู่กับที่ เทคโนโลยีใหม่ งานใหม่เกิดขึ้นตลอด แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้เพิ่ม ความสามารถเราล้าสมัย รายได้ไม่เติบโตตามค่าใช้จ่าย รายได้คงที่แต่เงินเฟ้อทำให้รายได้แท้จริงลดลงทุกปี เสียโอกาสในการสร้างรายได้เสริม ถ้าไม่มีทักษะใหม่ๆ คุณจะไม่สามารถสร้างช่องทางหารายได้ที่ สอง หรือ สาม ได้เลย โลกนี้ไม่ได้รอใคร ทุกวันที่คุณหยุดเรียนรู้ เท่ากับคุณกำลังถอยหลังไปเรื่อยๆ เพราะคนอื่นกำลังก้าวไปข้างหน้า
แปด ไม่มีเป้าหมายทางการเงิน ชีวิตที่ล่องลอยโดยไม่มีทิศทาง คุณเคยรู้สึกไหมว่า แต่ละเดือนทำงานไปก็เพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายวนไปเรื่อยๆ ไม่มีเงินเก็บชัดเจน ไม่มีเป้าหมายว่าจะเก็บเพื่ออะไร รู้ตัวอีกที ทั้งปีผ่านไป แต่บัญชียังว่างเปล่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราไม่มีเป้าหมายการเงิน ชีวิตเหมือนเรือที่ไร้หางเสือ ต่อให้พายแรงแค่ไหนก็ไม่ถึงฝั่ง ตัวอย่างชีวิตจริง คุณฝนทำงานบริษัท เงินเดือน สองหมื่น บาท เธอใช้ชีวิตไปวันๆ ซื้อของตามใจ อยากเที่ยวก็เที่ยว อยากกินอะไรก็กิน เธอเคยบอกว่า เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี เธอยังไม่มีเงินเก็บเลยสักบาท ทั้งที่หารรวมๆแล้วกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาทหายไปกับค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ตรงข้ามกับคุณเมย์ เงินเดือนเท่ากัน แต่ตั้งเป้าเก็บ หนึ่งแสน บาทภายใน สอง ปี เธอเก็บเดือนละ สี่พันสองร้อย บาท ครบ ยี่สิบสี่ เดือน เธอมีเงินเก็บตามเป้าจริงๆ สิ่งที่ต่างกันคือ คนหนึ่งมีเป้าหมาย อีกคนไม่มี ทำไมการไม่มีเป้าหมายทำให้จนลง ใช้เงินแบบไม่มีลำดับความสำคัญ เงินหมดไปกับสิ่งเล็กๆ จนไม่มีเหลือสำหรับสิ่งใหญ่ ๆ ไม่มีแรงจูงใจในการเก็บเงิน พอคิดว่าเก็บไปทำไมก็เลยใช้หมดทุกเดือน ไม่เห็นภาพอนาคตที่ชัดเจน ไม่มีแผนการเงิน แอก็ไม่มีการเตรียมพร้อม เมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดก็ล้มทันที ไม่มีเป้าหมาย เท่ากับไม่มีแรงขับเคลื่อน ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเป้าหมายทางการเงินเลย นั่นคือสัญญาณชัดว่าคุณกำลังจนลงทุกวัน เพราะคุณกำลังใช้ชีวิตไปแบบไม่มีทิศทาง
เก้า ใช้เงินแก้เครียด พฤติกรรมที่แอบแฝงแต่ทำลายการเงินเงียบๆ คุณเคยไหม เลิกงานเหนื่อยๆแล้ว กดสั่งอาหารเดลิเวอรี่แพงๆ ทั้งที่ตู้เย็นมีของอยู่แล้ว หรือเวลาเครียดก็กดสั่งของออนไลน์โดยไม่คิด สุดท้ายพอของมาส่งก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ นี่คือพฤติกรรมใช้เงินแก้เครียดที่ทำให้คนจำนวนมากจนลงเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัว เพราะเราไม่ได้ใช้เงินเพื่อตอบโจทย์ชีวิตจริง แต่ใช้เพื่อปิดบังความรู้สึก ตัวอย่างชีวิตจริง คุณพลทำงานออฟฟิศเครียดจากงานและเจ้านาย พอถึงวันศุกร์มักไปกินดื่มกับเพื่อน บางครั้งหมดไปคืนละ สองถึงสามพัน บาท ทุกครั้งที่เครียดก็แก้ด้วยการกินหรือซื้อของออนไลน์ เดือนหนึ่งเสียเงินเพิ่มกว่า หนึ่งหมื่น บาท โดยแทบไม่มีเงินเก็บเลย ตรงกันข้ามกับคุณแนนที่เจอปัญหาเครียดเหมือนกัน แต่เธอเลือกแก้เครียดด้วยการออกกำลังกาย เดินเล่นหรือเขียนบันทึก ทำให้ไม่ต้องเสียเงินเกินจำเป็น และยังสุขภาพดีขึ้นอีกด้วย ทำไมการใช้เงินแก้เครียดถึงอันตราย กลายเป็นวงจรเสพติด เครียดใช้เงิน โล่งใจชั่วคราว เครียดเรื่องเงินเพิ่มขึ้น ใช้เงินอีก หมดเงินโดยไม่ได้อะไรกลับมา ของที่ซื้อไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาจริงๆ บั่นทอนสุขภาพจิตและสุขภาพกาย กินดื่มเที่ยวเกินไปเพราะเครียด สุดท้ายสุขภาพเสีย เงินก็หาย การใช้เงินแก้เครียด คือการแก้ปัญหาผิดจุด มันทำให้ปัญหาหนักขึ้น ไม่ได้หายไป ปัญหาชีวิตต้องแก้โดยการแก้ปัญหา ไม่ใช่ใช้เงินกลบ ถ้าวันนี้คุณยังใช้เงินเพื่อระบายความเครียด แทนที่จะหาวิธีจัดการอารมณ์ที่แท้จริง นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังจนลงทุกวัน
สิบ ไม่สนใจสุขภาพ สุขภาพคือทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุด หลายคนทุ่มเททำงานหาเงินทั้งชีวิต แต่ละเลยการดูแลร่างกาย นอนดึก กินอาหารฟาสต์ฟู้ด ไม่ออกกำลังกาย ใช้ชีวิตเครียดสะสม ผลลัพธ์คือ เมื่ออายุมากขึ้น คุณต้องใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อรักษาโรค ทั้งๆที่ถ้าใส่ใจสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆ คุณอาจไม่ต้องเสียเงินเหล่านั้นเลย นี่คือสัญญาณอันตรายสุดท้ายที่ทำให้คุณจนลงทุกวันแบบไม่รู้ตัว
ตัวอย่างชีวิตจริง คุณลุงมนตรีอายุ ห้าสิบแปด ปี ทำงานหนักมาตลอด มีเงินเก็บกว่า สอง ล้านบาท แต่ไม่เคยสนใจออกกำลังกาย และสูบบุหรี่จัด สุดท้ายตรวจพบโรคหัวใจ ต้องผ่าตัดใหญ่ ค่าใช้จ่ายเกือบ แปดแสน บาทในครั้งเดียว เงินเก็บหายไปเกือบครึ่ง และยังต้องจ่ายค่ายาต่อเนื่องเดือนละหลายพัน ในไม่กี่ปี เงินที่สะสมมาตลอดชีวิตหายไปเกือบหมด เพราะต้องรักษาสุขภาพที่ถูกละเลย ทำไมการไม่ดูแลสุขภาพคือการทำร้ายการเงิน ค่ารักษาพยาบาลแพงขึ้นทุกปี โรงพยาบาลเอกชน ค่าใช้จ่ายหลักแสนถึงหลักล้านสำหรับโรคร้ายแรง รายได้หายเพราะทำงานไม่ได้ ป่วยหนักเท่ากับไม่สามารถทำงาน เท่ากับรายได้หายไปทันที กระทบคนรอบข้าง นอกจากเงินหาย สุขภาพที่แย่ยังทำให้ครอบครัวต้องแบกรับภาระดูแล เงินมากแค่ไหนก็ไม่พอ ถ้าสุดท้ายต้องหมดไปกับค่ารักษาพยาบาล สุขภาพที่ดีคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะทำให้คุณสามารถทำงาน หาเงิน และใช้ชีวิตได้เต็มที่ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ใส่ใจสุขภาพเลย นั่นไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกาย แต่ยังเป็นการทำร้ายอนาคตทางการเงินด้วย เราได้เห็นแล้วว่า สิบ สัญญาณที่ทำให้คุณจนลงทุกวันได้แก่ ใช้เงินเร็วกว่าได้เงิน ไม่มีเงินเก็บสำรอง หนี้มากกว่าทรัพย์สิน ไม่เคยลงทุน ใช้ชีวิตแข่งกับคนอื่น ไม่วางแผนเกษียณ ไม่เรียนรู้เพิ่ม ไม่มีเป้าหมายทางการเงิน ใช้เงินแก้เครียด ไม่สนใจสุขภาพ บางข้อคุณอาจเผลอทำอยู่โดยไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือ คุณสามารถเริ่มแก้ไขได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ จะสะสมเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคต ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณตระหนักและอยากเปลี่ยนชีวิตการเงินของตัวเอง อย่าลืมกดติดตาม เพราะเรายังมีเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้เงินเป็น เก็บเงินได้ และรวยขึ้นจริง